สวัสดีท่านผู้ชมครับ มาทำการบ้านหุ้นประจำวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันนะครับ วันนี้เรามีการบ้านอะไรมาฝากกันบ้างติดตามรับชมได้ในคลิปนี้นะครับ เริ่มการบ้านกันที่เซตครับเซตวันนี้ปิดลบไปห้าจุดครับดัชนีปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม จุดภาพรวมในวันนี้มูลค่าการซื้อขายรวมเบาบางนะครับ สามหมื่นสามพัน ล้านโดยในระหว่างวันอยู่ในโซนแดงตลอดทั้งวันเลยนะครับก็เป็นวันที่เทรดไม่ง่ายนะครับแล้วก็วันนี้รายกลุ่มนักทุนสถาบันนะครับช่วยซื้อไปสุทธิเจ็ดสิบเจ็ดล้านบัญชีหลักทรัพย์ขายออกมาสี่ร้อยแปดสิบหกล้านครับนักทุนต่างชาติวันนี้ขายออกมาสุทธิ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านแล้วก็นักทุนในประเทศวันนี้ซื้อไปสุทธิ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านครับ มาดูกราฟเซตกันครับกราฟเซตก็ยังคงม้วนตัวลงมานะครับโดยจะมีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ จุดซึ่งเป็นแนวเบรกเดิมที่เขาขึ้นไปนะครับก็แน่นอนแล้วว่าเซ็ตก็จะมีแนวต้านอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับซึ่งเป็นไฮผ่านวันที่ ยี่สิบแปด เดือนแปดนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของการพักฐานหลังจากที่ขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับขึ้นมาตั้งแต่บริเวณ วันที่ สิบห้า เดือนแปดนะครับแล้วก็ครึ่งเดือน ขึ้นมาถึง จาก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับขึ้นมาถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ครับก็เกือบร้อยจุดเลยทีเดียวตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการพักครับการพักของเซ็ตเนี่ย ดูแล้วก็ยังคงที่ พักตัวลงมาเนี่ยยังไม่รุนแรงมากนะผมว่ามันเป็นสัญญาณที่โอเคในระดับหนึ่งนะผมนึกว่าจะไหลลงมาหรืออะไรเงี้ยแต่ไม่มีเหตุการณ์อย่างนั้นให้เห็นเพียงแต่ว่ายังไม่มีสัญญาณซื้อหรือว่าหนุนตลาดขึ้นไปนะครับแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเซ็ตก็ยังไม่ถึงขั้นว่าเลวร้ายแต่ว่าพักฐานไหมผมมองว่าพักครับน่าจะโค้งลงมานะครับมาดูหุ้นที่เรามาฝากเป็นการบ้านในวันนี้นะครับก็จะเลือกตัวที่ เป็นกรณีศึกษาได้แล้วก็อาจจะกราฟคล้ายตัวอื่นๆนะครับที่เราไม่ได้กล่าวถึงก็เอาไปเทียบเคียงหรือว่า ปรับประยุกต์ได้นะครับ มาดูตัวแรกครับ ไอ วี แอล ครับ ตัว ไอ วี แอล วันนี้มาดีครับค่อนข้างดีเลยพร้อมกับ volume จริง volume เข้ามาตั้งแต่ในวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตปรับกราฟนะครับให้ดูง่าย ในตัว ไอ วี แอล นะให้เทรดรอบสั้นๆเท่านั้นคุณสังเกตเห็นไหมครับในช่วงหลังเนี่ยจะซิกแซกซิกแซกเป็นลักษณะของฟันปลาแต่ว่าอยู่ใน downtrend นะไม่ได้ไม่ได้ซิกแซกแบบ อ่าอยู่ในอยู่ใน uptrend นะครับเพราะฉะนั้นการเทรดของตัว ไอ วี แอล นะเทรดสั้นๆพอแล้วนะครับสั้นๆพอแล้วโดยในรอบนี้ถ้าขึ้นไปได้ที่บริเวณ ราคา สิบเก้าจุดสี่ อ่าได้ขึ้นประมาณนี้น่าจะเพียงพอแล้วต่อรอบนะครับแล้วก็จุดที่ต้องโดดออกก็คือหลุด swing low ล่าสุดคือ สิบเจ็ดบาทสิบสตางค์นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เข้าวันนี้ถามว่าได้ไหมก็พอได้ลุ้นนะครับใครที่เข้าไปแถวสิบแปดบาทสิบเจ็ดปลายๆพวกนี้ ก็ลองรันต่อดูไหมว่าจะไปติดแถวต้านสิบเก้าได้หรือไม่นะครับแต่ถ้าทางมันไม่ดีหลุด สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ลงมาให้โดดออกนะครับเพราะฉะนั้น ไอ บี แอล ยังคงเน้นย้ำอยู่เสมอว่าเทรดสั้นๆจับรอบสั้นๆซิกแซกอยู่ในเป็นฟันปลาอยู่นี้ครับดูลักษณะของเขานะครับจะเป็นประมาณนี้ แต่ก็ถ้าใครถือยาวถือเพลินถืออะไรมันจะกลับมาที่เดิมเมื่อเผลอแดงด้วยนะครับมาดูตัวถัดไปครับ K-Bank หลังจากที่เป็นตัวที่ช่วยดันดัชนีขึ้นมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะครับวันนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องโค้งตัวพักตัวครับเราสังเกตเห็นตัว K-Bank มาหลายวันละในช่วงที่เขาติดแนวต้านบริเวณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้า นะครับเราเคยทำการบ้านไปแล้วว่าในช่วงนี้ก็ดูตึงๆมึนๆเออตึงๆนะครับดูเหมือนอยากจะพักจะย่อก็โอเคครับก็คงต้องย่อมาตามสัญญาณที่เห็นตอนนี้โค้งมาแล้วครับโดยฐานที่คิดว่าย่อลงมานะครับก็จะอยู่ที่ราคาประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับอ่าประมาณจุดที่เข้าเบรกขึ้นไปตรงนี้ครับประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทแล้วก็ปัจจุบันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดอยู่ก็ยังไม่ยังไม่น่ารับนะครับเพราะฉะนั้นรอให้พักฐานให้เสร็จก่อนแล้วกันโดยอีกวิธีสังการสังเกตหนึ่งก็คือตัว K-Bank เนี่ยถ้าเราดูที่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็น่าจะพักมาบริเวณแถวห้าสิบนะครับตอนนี้ตัว อาร์ เอส ไอ ยังอยู่หกสิบห้าอยู่นะครับรอเขาลงไปสักหน่อยละกันซึ่งผมมองว่าก็หนึ่งร้อยสามสิบกว่าๆนี่แหละนะครับในบริเวณ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบนะครับมาดูตัวถัดไปนะครับ ที ที บี เพราะนั้นในตัวธนาคารก็ทรงก็จะค่อนข้างคล้ายกันนะครับค่อนข้างค่อนข้างคล้ายกันตัว ที ที บี ก็ ยืนอยู่เหนือ อี เอ สองร้อยวันเหมือนกันเลยเหมือนตัว K K-Bank เลยครับแล้วก็มีแนวต้านอย่างนี้เหมือนกันเลย ตัวปลายกำลังโค้งลงเหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้นะครับ การพักฐานของเขาผมให้ไว้สองแนวโดยแนวแรกเนี่ยมาถึงแล้วล่ะแล้วก็ทำท่าจะลงด้วยทำท่าจะลงต่อด้วยนะแนวแรกคือ หนึ่งจุดแปดสอง ไม่น่าจะรับไหวในส่วนตัวนะผมว่าแรงขายเขาเขายังไม่หมดนะครับยังไม่หมดแล้วก็แนวรับที่สองจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ครับบริเวณตรง อี เอ สองร้อยวันนะครับไม่น่าจะหลุดนี้ผมว่าแล้วก็ให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งคือตัว อาร์ เอส ไอ ถ้ามาลงมาประมาณสักห้าสิบเนี่ยน่าจะเริ่มตรึงตัวเริ่ม มีสัญญาณการขายที่เบาลงแล้วแต่ปัจจุบันนี้ยังประมาณหกสิบอยู่นะครับยังลงได้อีกสักหน่อยหนึ่งนั่นก็คือเล็งๆไว้ประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ดสอง หนึ่งจุดเจ็ดสาม แถวนี้นะครับ ที ที บี อย่าเพิ่งเข้าไปลงทุนดีกว่าในช่วงนี้นะครับแล้วก็แนวต้านของ ที ที บี คือ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ครับ มาดูตัวถัดไปครับ โอ เอส พี วันนี้ก็หาหุ้นเทรดยากอยู่เหมือนกันนะยากเลยนะ ก็เป็นหุ้นที่ควรระวังอะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะครับวันนี้ก็แทบไม่ได้เทรดเลย ตัว โอ เอส พี หลุดบริเวณแนวรับสำคัญเลยแล้วก็แนวรับบริเวณ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เนี่ยเป็นแนวรับที่ค่อนข้างหนาด้วยนะครับเรียกได้ว่าหลุดแบบไม่มีทรงเลยแบบนี้ หนีอย่างเดียวนะครับหนีทุกราคาที่เห็นโดยฐานถัดไปของตัว โอ เอส พี เนี่ย ฐานถัดไปนะครับเดี๋ยวตรงนี้โล ยี่สิบจุดเจ็ด นะครับมี ยี่สิบจุดเจ็ด อยู่หนึ่ง หนึ่งแนวละหนึ่งแนวตรงนี้ครับยังไม่ถือว่าหลุดนะวันนี้มีหลุดมานิดเดียวได้ดีดกลับนะครับก็ยังถือว่าไม่หลุดกันแต่ว่าทรงไม่น่ารับไหวผมดูทรงแล้วนะครับโดยฐานถัดไปเนี่ยอยู่ลึกหน่อยนะครับก็จะอยู่ที่ สิบแปดจุดหก ตัวนี้เดี๋ยวรอกันดูดูแถวๆสิบแปดกลางๆเลยแล้วกันนะครับยี่สิบกว่าๆนี้ยังยังไม่น่ารับผมว่าไม่น่าไหวครับทรงแบบนี้น่ากลัวนะครับ หลุดหลุดเลยแล้วหลุดแบบไม่ ไม่ไม่ไม่เอาทรงไม่เอาอะไรเลยนะครับ โอ เอส พี หลีกเลี่ยงไปก่อนดีกว่านะครับ ดูตัวถัดไปครับ วันนี้ก็หลีกเลี่ยงเกือบทุกตัวเลยนะ นะครับมาดูตัวถัดไปครับ เอส ที เอ เป็นไงบ้างครับ เอส ที เอ ถึงรอบต้องพักแล้วหรือยังนะครับ ก็ เอส ที เอ ก็ขึ้นมา ดีอยู่พักหนึ่งเลยนะครับหลังจากที่มาติด ชนบริเวณแนวรับนะครับ ตรงเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปได้ตรงนี้คืออาจจะ พักกลับลงมานะครับกลับลงมาโดยจะมีแนวรับอยู่สองแนวก็คือบริเวณ ยี่สิบจุดสอง แล้วก็อีกหนึ่งแนวอยู่ที่ สิบแปดจุดเก้า นะครับหรือใกล้ๆสิบเก้าประมาณนี้นะครับเพราะนั้นอาจจะอยู่ในช่วงของการพักแล้วค่อยไปใหม่ค่อยว่ากันนะครับสำหรับตัว เอส ที เอ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหก ครับ ก็ ใจเย็นก่อนแล้วกันตัวนี้ครับเดี๋ยวจังหวะสองค่อยมาอีกทีนึงหลังจากที่เขาพักเสร็จนะครับเดี๋ยวค่อยเข้าไปเล่นจังหวะสองกันใหม่อีกทีนึงสำหรับตัว เอส ที เอ ครับ ถัดไปครับอิชิตันครับ ตัวอิชิตันขึ้นนะเอออาจจะเป็นตัวเดียวที่เรามองว่ามันเออสองตัวมี ไอ บี แอล ตัวหนึ่งนะแล้วก็ไอตัวนี้ใช่ไหมที่ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกมีมากกว่าสองตัวแน่นะครับวันนี้ดูกันบ้านเราให้จบนะ โดยตัวอิชิตันนะขึ้นได้อีกหน่อยนึงนะครับอีกสักสองแท่งเนี่ยน่าจะถึงแล้วนะครับ บริเวณสิบหกบาทสิบสตางค์นะครับน่าจะได้ถึงเพราะว่าผมว่าทรงแบบนี้ตั้งลำเลยเผลอๆแอบลุ้นเล็กๆว่าสามารถทะลุไปได้นะครับสัญญาณดีตั้งแต่เมื่อวันที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับใครที่ดูการบ้านของเราจะเห็นเลยว่าเราเราบอกว่าแท่งนี้ลงทุนได้นะแท่งนี้เลยแท่งนี้ยังไม่ชัวร์นะแท่งนี้ไม่ชัวร์แต่แท่งนี้ใช่ หลังจากนั้นมันก็ค่อยๆ run trend ขึ้นมานะครับแล้วก็บริเวณแท่งนี้ผมก็เคยบอกว่าไม่ต้องตกใจมันเพราะว่ายืนค่อนข้างดีแท่งสีแดงนี้นะครับเป็นเป็นแดงแบบไม่ไม่ควรจะตกใจนะครับแต่ถ้าแดงแดงเนี้ยเรายืนต่ำลงมาหน่อยอันนี้น่ากลัวอย่างนี้ก็อยู่ในเทรนครับ สิบหกจุดหนึ่ง ครับผมมองอย่างนั้นส่วนแนวรับไม่น่าจะได้ใช้ในตอนนี้นะครับจุดฐานรับของเขาอยู่ที่ สิบสามจุดเก้า แล้วก็คนที่ถือมาตั้งแต่ราคา สิบสี่ สิบห้า แถวแท่งนี้นะครับรันต่อครับควรจะได้อย่างน้อย สิบห้า ปลายๆหรือ สิบหก ต้นๆนะครับสำหรับอิชิตันในรอบนี้โดยสัญญาณเชิงลบยังไม่มีให้เห็นในตอนนี้ครับ โดย อาร์ เอส ไอ ก็น่าจะขึ้น ขึ้นไปใกล้เจ็ดสิบนะครับปัจจุบันยังห้าสิบหกอยู่เลยแสดงว่า มีโอกาสที่จะไปติดแนวต้านได้แต่ถ้าใครจะซื้อราคาแถว สิบห้าจุดหก ตรงเนี้ย ก็ไม่ได้แนะนำให้ซื้อเท่าไหร่นะเพราะว่า upside ที่มีจะไม่มากอย่างที่บอกว่าเราเล็งขายแค่สิบหกบาทสิบหกต้นๆแค่นั้นนะหรือไม่ก็สิบห้าปลายๆนะครับ ก็ก็ยังไม่ใช่จังหวะซื้อทั้งเดียวเพราะจังหวะซื้อมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับ ดูตัวถัดไปครับ ซี พี อาร์ ตัว ซี พี อาร์ เป็นกรณีศึกษานะครับก็คือหุ้นของเขาเนี่ยเขียวเขียวไม่ทน นะครับเขียวเขียวได้วันเดียวแหละแต่ถ้า ให้สังเกตนะครับในในในอดีตอ่ะผมว่าก็น่าจะเป็นนักทุนกลุ่มเดียวกันนี่แหละที่ทำทรงแบบนี้ขึ้นมานะ วอลลุ่มจะสูงหน่อยเหมือนสูงสูงนะครับ อาร์ ไอ จะพีคหน่อยพีคประมาณเจ็ดสิบขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็แท่งเทียนมีไส้ยาวข้างบนนะครับมาถัดไปแดงนะครับเหมือนกันเนี่ยนี่ก็ใช่เนี่ยแบบเดียวกันเลยครับ เรียกว่าเป็นลายแทงเดียวกันเลยลายมือเดียวกันเลยครับเนี่ยหลังจากนั้นวันถัดไปจะแดงใครที่เข้าเข้าวันที่พีคเงี้ยไม่น่าจะรอดเพราะฉะนั้นในวันนี้ เหมือนกันนะครับผมคิดว่าก็ไม่น่าจะรอดเหมือนกันนี่มุมมองส่วนตัวนะ คิดว่าไม่รอดแต่ตัวนี้น่าสนใจตรงที่ถ้าเขามีไส้ไส้ล่างยาวๆอย่างเงี้ยนะ ไส้ล่างยาวๆแดงแดงแดงหรือเขียวก็แล้วแต่แต่ไส้ยาวๆน่าสนใจนะครับแต่ถ้ามีไส้บนยาวๆอย่างนี้มันถัดไปน่าจะแดงเพราะฉะนั้นอันตรายครับผมว่าตัวนี้ ไว้เป็นเป็นกรณีศึกษาแล้วกันใครที่ซื้อมาวันนี้หรืออะไรเงี้ยก็มาดูคลิปนี้ก็คงจะตกอกตกใจอะไรเงี้ยอันนี้ก็ดูไปตามสถิติแล้วกันนะครับก็คือ ไม่ได้กล่าวร้ายให้ร้ายหรือว่าอะไรขนาดนั้นก็เป็นไปตามสถิติที่เห็นนะครับก็พูดไปตามนั้น นะครับคิดว่าวันพรุ่งนี้ก็น่าจะแดงนะส่งส่งกันมาอย่างนี้นะครับ มาดูตัวถัดไปครับ ตัว F F Smart อ่า แรงดีเหลือเกินนะในวันวันนี้นะครับ ทั้ง F Smart ทั้ง Fourth เลย ตัว เอส ยู อาร์ F Smart เนี่ยแนวต้านถัดไป เจ็ดจุดแปด นะครับแล้ววันนี้ทำดีตรงที่พยายามจะยืนเหนือเหนือ อี บี เอ สองร้อยวันด้วยนะครับ แต่แต่เพียงว่าพ้นไปปิ่มๆก็เลยผมก็เลยดูก่อนยังไม่เอานะแต่พรุ่งนี้ถ้าเขียวได้แล้วไปอย่างนี้ได้ผมว่าไปไป เจ็ดจุดแปด นะดังนั้นรอดูถ้าพรุ่งนี้กันถ้าพรุ่งนี้ออกมาแดงแล้วคู่อย่างนี้ไม่เอานะ เขียวซ้อนกันขึ้นไปเงี้ยน่าสนใจวอลุ่มดีวอลุ่มค่อนข้างดีความจริงดีมาตั้งแต่เมื่อวันที่สิบสี่นะครับ แต่สิ่งที่คาดเหนือความคาดหมายนึงคือมันทะลุ อี บี เอ สองร้อยวันได้เฉย นะครับแต่แต่เป็นการทะลุแบบทะลุแบบสองจังหวะนะจังหวะแรกที่เขาไปแตะตรงอ่าบริเวณใกล้เนี่ยอาจจะแบบเกือบชนนะครับเกิดการย่อก่อนย่อแล้วไปใหม่ ไปใหม่แสดงว่าเอานะผมว่าเขาเอานะตัวนี้ รอดูถัดไปครับสำหรับตัว F Smart นะครับแต่ว่าถ้าผิดพลาดยังไงนะครับความจริงหลุดบริเวณโลเนี่ยที่เขาทำเนี่ยคือ ห้าจุดเจ็ดห้า เนี่ยโดดออกได้เลยแต่ เอาจริงๆถ้าพรุ่งนี้ถ้าแดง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 ทุกคู่มาเนี่ยผมว่าน่าจะย้อยลงมาล่างเนี่ยแต่ถ้าเขียวน่าสนใจนะครับ F Smart เฝ้าไว้ครับในช่วงนี้นะครับมาดูตัวถัดไปนะครับโฟร์มาทั้งเครือเลยแล้วกันนะครับ Float นะครับ Float เอ่อเกือบละเกือบดีแล้วผมว่านิดนึง อยากจะให้มันทะลุตรงนี้ไปได้ก่อนวันนี้ผมก็ไม่ได้เทรดนะแต่ผมเห็นแล้วแหละแต่ผมอยากให้ทะลุ สิบสามจุดสอง ไปก่อนมันก็ดันไม่ทะลุนะมันไปชนเฉยๆนะครับชนเฉยๆแล้วย่อลงมานิดนึงการย่อของมันลงมาเนี่ยจาก สิบสามจุดสอง มาเหลือ สิบสองจุดเจ็ด ก็ไม่ได้เสียนะไม่ถือว่าเสียทรงครับดูมีความพยายามเพราะฉะนั้นถ้าตัว F Smart ทะลุไปได้ตัวนี้ก็น่าจะทะลุได้เหมือนกันนะแต่ตัวนี้จะอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ สองร้อยวันนะตัว F Smart จะอยู่ เหนือหน่อยเพราะฉะนั้นตัวนี้ทะลุ สิบสามจุดสอง ไปได้ก็น่าตามเหมือนกันนะครับมุมมองของตัวแต่เขาก็จะไปตันๆแถว สิบเจ็ดจุดสอง ถ้าทะลุได้นะถ้าทะลุไม่ได้จบครับพรุ่งนี้นะแต่ทรงดูน่าทะลุมากเลย volume ก็เริ่มดีขึ้นนะแล้วก็จับตัวจับตาไว้นะครับสำหรับสองตัวนี้ F Smart กับตัว Float ว่าจะดึงขึ้นต่อหรือไม่นะครับในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ฟอร์มดีทั้งสองตัวแต่ว่าเป็นคนที่รับความเสี่ยงได้สูงหน่อยละกันนะครับถือเพลินอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับเวลาลงก็ลงแรงเหมือนกันนะครับสำหรับตัวเหล่านี้มาดูตัวถัดไปนะครับ Tasco แล้วก็ Tasco เป็นตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับตัว Tasco เอาอยากให้ไปกรณีศึกษาได้หนึ่งนะคือ แนวต้านของเขาอะชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าบริเวณ สิบเจ็ดจุดสี่ มันมีอยู่วันหนึ่งอะที่ผมว่ามันเปิดโดดไปนะถ้าจำการบ้านกันได้นะคือวันที่ยี่สิบหก นะครับอ่าตรงเนี้ยแท่งไอ้แท่งเนี้ย อ่าที่มันไปติดอย่างเงี้ยผมมองว่ามันมันจะย่อผมบอกมันจะย่อว่าแนวต้านเดิมมันอยู่ตรงนี้ครับมันก็ย่อลงมาแล้วพอพอย่อลงมาแล้วมันฟอร์มตัวจะไปใหม่ในมุมมองวันนี้ผมมองว่ามันจะไปใหม่นะใครมองเหมือนผมบ้างนะมันเกิดโดจิเกิดแท่งเขียวขึ้นมากำลังจะชูดไปใหม่แต่ว่าจะไปอย่างเก่งแค่แนวต้านนะเพราะนั้นจะมี upside อยู่ประมาณสักสี่ช่องอะไรประมาณนี้ได้แค่นี้นะถ้าทะลุไปได้เลยก็จะจะดีนะครับเพราะฉะนั้นตัวไทโก้ถามว่าลงทุนได้ไหมอะไรเงี้ยก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันแต่จะสั้นๆเท่านั้นสั้นๆแค่แนวต้านเดียวเลยนะครับบางทีอาจจะได้แค่สามช่องสี่ช่องแค่นั้นแหละนะในตรงนี้ครับ ก็คิดว่า แต่งองค์ทรงเครื่องเสร็จละลงมาปิดแก็บแล้วกำลังจะไปใหม่แต่จะไปทะลุ สิบเจ็ดจุดสี่ เลยหรือไม่ ตอบยากแต่ถ้ามันดีมากทะลุได้นะมันจะไปไกลมากนะมันเป็นหุ้นที่เวลาทะลุแนวต้านได้เนี่ยมันมันไปแบบไม่รอใครเลยไปแบบ ไกลอ่ะนะครับอ่า สิบเก้าจุดเจ็ด เลยในรอบก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ แอบหวังเล็กๆรุ่นเล็กๆได้ครับเทรนก็ยังโอเคอยู่ต่างๆโอเคนะครับ ก็แทสโก้ก็ลองดู volume เป็นไงนะ volume ประมาณห้าล้านหุ้นพอใช้ได้ครับไม่เงียบเหงานะ นะครับหุ้นละสิบเจ็ดบาทนะครับก็เทรดวันหนึ่งก็หลายสิบล้านบาทเหมือนกัน ก็ครบทุกถ้วนทุกตัวในวันนี้ครับก็พยายามจะหาตัวที่ ดูโอเคนะครับดูเป็นกรณีศึกษานะครับทั้งในเชิงลบและเชิงบวก ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องของเรานะครับแต่วันนี้กดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ ฝากประชาสัมพันธ์ หากท่านต้องการระบบเทรดหุ้นที่มีเปอร์เซ็นต์ win rate สูง ดอดาวต่ำ แนะนำระบบเทรดใหม่ของเรา สามารถรับชมรายละเอียดได้ที่ อี พี แปดร้อยเก้าสิบสาม ครับ